สรุปผลมวยวันนี้นะครับเริ่มกันที่คู่เอกเลยครับศึกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม 2565 ว่ากันด้วยคู่เอกวันนี้นะครับก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่น 115 ปอนด์ของจอมโหดครับกับรักเอราวัณจอมโหดตอนนี้ก็ 34 ปีครับเจอกับรักผู้ท้าชิงในวัย 21 34 เจอ 21 ครับน้าเจอหลานเลยมวยคู่นี้เรทก่อนหน้านะครับอยู่จอมโหดต่อ 19รูปเกมก็ดูสีหน้าแววตารักรู้มั่นใจครับเดินใส่ตั้งแต่ช่วงต้นๆครับพยายามมีสู้ทุกลูกนะมีเข่ามีแข้งมีหมัดนำเข้าไปก่อนครับเกมสำคัญสำคัญก็คือยกที่4นะครับขึ้นยก4มาราคาข้ามมาเอารักต่อแล้วครับราคาอยู่รัก 5-3 รัก 2-1 จังหวะวงในจอมโหดเองก็มีลงเอวให้เห็นนะครับเหมือนว่าจะไม่สู้วงในสักเท่าไหร่รูปเกมรักเองก็ลุยจับในตีเข่ามีหมัดนำมีแข้งเสริมหมด 4 ยกนะครับราคาเอาลักต่อ 4-1 เกมต้นยก 5 ครับก็ชิงกันออกอาวุธในช่วงต้นๆนะครับแต่หลังจากนั้นสักพักต่างคนต่างก็เต้นครับไม่เข้าทั้งคู่เลยราคาตอนนั้นอยู่ลัก 6-1 ไหลเอาลักต่อ 8-1 หมดยกลั่นระฆังนะครับราคาสุดท้ายรักต่อ 15-1 กรรมการรวบรวมคะแนนครับประกาศผลแดง 48 น้ำเงิน 49 ทั้ง 3 เสียง เข็มขัดเปลี่ยนเอวครับแชมป์คนใหม่คือรักเอราวัณผลมวยคู่เอกของศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้ครับ @x285 ครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีเปิดครบ 5 ยกครับใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์กีฬากดเพื่อนๆในไลน์เข้าไปดูก่อนเพื่อนๆ @x285 มวยพักยกระบบคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดณชั่วโมงนี้ครับดูผลคู่อื่นกันบ้างนะครับคู่ที่ 1 ของรายการฝ่ายแดงเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับเจอกับทาง9ล้านสจแดนระยองเรทเปิดเสมอ9ล้านนะครับรูปเกมเป็นทางเสมอสิงห์นะครับพยายามเดินบุกเร่งเครื่องเจ้าตัวเองก็พยายามเบียดตีเข่า9ล้านเองนี่ถอยสาดแข้งแรงๆเกมดูดีเหมือนกันนะครับหมดยก3เอาน้ำเงินต่อ 8-1 เลยหลังจากนั้นเกมก็เริ่มต่อแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ9ล้านรูปเกมของ9ล้านวันนี้มาเป็นมวยฝีมือครับใช้จังหวะดักออกแข้งใช้ความยาวให้เกิดประโยชน์เสมอสิงห์เองพยายามเข้านะครับแต่ว่าก็เข้าไม่ถึงตัวครบ 5 ยกไม่มีปัญหา9ล้านชนะคะแนนไปในคู่ที่ 1 คู่ 2 ภูมิใจไทยฝ่ายแดงเจอกับทางเพชรพัทยาครับเรทในช่วงต้นก็ถือว่าแพงเลยครับอยู่แดง 3-1 ครับรูปเกมในทางภูมิใจไทยใช้ฝีมือคุมเกมเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายใดๆครับภูมิใจไทยชนะเพชรพัทยาไปแบบม้วนเดียวจบคู่ที่ 3 รองคู่เอกครับยอดบัวงามเจอกับพยัคฆ์แดนเหนือพยัคฆ์แดนเหนือฝ่ายแดงครับยอดบัวงามฝ่ายน้ำเงินเรทอยู่ยอดบัวงาม 19 ครับในช่วงต้นราคามาข้ามในช่วงยก 2 ก็มีเสมอแดงแล้วก็ไหลมาแดงต่อ 5-3 รูปเกมก็ชิงกันออกอาวุธอยู่ครับแต่ว่ามีจังหวะเหลื่อมๆพยัคฆ์แดนเหนือในยกที่3นะครับก็ถือว่าชิงจังหวะได้ดีกว่าหลังจากนั้นก็เป็นทางพยัคฆ์แดนเหนือครับที่คุมเกมเอาไว้ได้แล้วก็ชนะคะแนนไปแบบขาดลอยครับ 49-47 ทั้ง 3 เสียงและนี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม 2565 ครับ คู่ที่ 1 เสมอสิงห์ทอเรืองฤทธิ์ครับแพ้คะแนน 9 ล้านสจแดนระยอง คู่ 2 ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ชนะคะแนนเพชรพัทยาแฟร์เทค คู่ 3 พยัคฆ์แดนเหนือฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือชนะคะแนนยอดบัวงามลักกี้บันเทิง คู่ 4 จอมโหดอิมิเนนแอร์แพ้คะแนนรักเอลาวันครับเพื่อนๆครับนี่เป็นเพียงคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไฮไลท์แต่อย่างใดใครอยากจะดูไฮไลท์ไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง bugaboo.tv ขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ส.พัฒนาชัยเสมอมาใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับก้าวไปสู่ 200,000 Subscribe เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำบ่ายดีสุขสุขคนครับ